The World on this day.
พระธรรมโกษาจารย์ เงื่อมอินทปัญโย หรือที่รู้จักกันในนามพุทธทาสภิกขุ เป็นชาวอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เริ่มบวชเรียนเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีที่วัดบ้านเกิด จากนั้นก็เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยต่อที่กรุงเทพมหานคร จนสอบได้ปริญญาธรรม สาม ประโยค ด้วยความที่ท่านเป็นคนรักการศึกษาค้นคว้า ทำให้ท่านมีความเชื่อว่าพระพุทธศาสนาที่สอนปฏิบัติกันอยู่นั้น คลาดเคลื่อนไปมากจากที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ ท่านพุทธทาสภิกขุจึงตัดสินใจหันหลังให้กับการศึกษาของสงฆ์ในเวลานั้นกลับไชยาเพื่อศึกษาและทดลองปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านเชื่อมั่น โดยจะตั้งสถานปฏิบัติธรรมสวนโมกขพลารามขึ้น และได้ประกาศใช้ชื่อนามพุทธทาสเพื่อแสดงให้เห็นถึงอุดมคติสูงสุดในชีวิตที่ต้องการถวายตัวรับใช้พระพุทธศาสนาให้ถึงที่สุด ผลงานหนังสือของท่านพุทธทาสภิกขุมีทั้งที่ประพันธ์ขึ้นเอง งานที่ถอดจากการบรรยายธรรมและงานซึ่งท่านแปลจากภาษาอังกฤษโดยทุกมหาวิทยาลัยที่มีแผนกสอนวิชาศาสนาสากลทั้งในยุโรปและอเมริกาเหนือล้วนศึกษางานของท่าน หนังสือของท่านกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เล่มได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน จีน อินโดนีเซีย ลาว และตากาล็อกอีกด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด องค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศยกย่องให้ท่านพุทธทาสภิกขุเป็นบุคคลสำคัญของโลก ท่านพุทธทาสภิกขุมรณภาพอย่างสงบที่สวนโมกขพลาราม ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี นับได้ หกสิบเจ็ด พรรษา คงเหลือไว้แต่ผลงานที่ทรงคุณค่าให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบสานปณิธานต่อไป
The World on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.